โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้แล้วก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะวันนี้ผมก็จะมาลุยกันที่ เกมวัวนั่นเองนะครับผมด้วยงบ700นะผู้ชมนะคือวันนี้ผมดันสุดแน่นอนงบ700นะผู้ชมนะคือผมไปเห็นคลิปคลิปนึงมาที่เขาทำมาแต่ผมไม่บอกหรอกว่ามือมันจะคืออะไรให้ทุกคนได้ดูใน step ที่ผมเล่นเอานะคือจะไม่บ่งบอกในคำพูดแล้วกันจะบ่งบอกในการเล่นนะทุกคนนะแต่ก็ไม่แนะนำให้เล่นตามด้วยนะทุกคนนะว่าผมเพราะว่าคลิปทุกคลิปผมจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะโอเค อยู่กันที่เกมวัวด้วยงบ700 บาทนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าผมจะทำให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้นะ700ผมเห็นคนนั้นเอามา500ได้เป็นหมื่น หลังจากนั้นแม่ง คือหมดอะ <laughs> คือหมดเว้ยทุกคน ก็เดี๋ยวผมลองดูผู้ชมว่า700เนี่ยผมได้ถึงหมื่นแบบที่เขาป่ะ ผมไปดูคลิปเขามานะ แต่ก็น่าสงสารเขาเหมือนกันนะ เบ็ด10เลย10รอบผู้ชม ผมเห็นมาแต่มันก็น่า มันก็ทำสวยอะแต่ว่ามันเปิดเทอร์โบหมดเลยนะมันเป็นคลิปเก่ามากแล้วนะ สวยโดดนะดอกเนี้ยโดดนะโอเค คูณ10ไหม คูณ10ตั้งแต่หมายแรกผมโอเคนะเอ้ยตัวนี้ก็ได้อยู่เนี่ยได้อยู่ ได้อยู่แหละโอเค 2,000 นะครับมาดิ 2,000 นะมาดิเบ็ด10 <laughs> เอาดิ คุ้มนะไม้แรกนะเดี๋ยวดูนะว่ามันจะคุ้มจริงหรือเปล่าจะคือตาม step เขาเลยนะเขาเอามา500แต่ผมเอามา700คือเผื่อไว้ด้วยประมาณนี้เผื่อไว้200นะ คือไม้แรกก็ซูเปอร์แล้วอะ ใช้ได้นะ ดูใช้ได้นะ อุ้ย อีก120โดดไหมลูกขอละ มีอีกทีนึงมาโอเค ภายใน10รอบของเขานี่โดดหมดนะผู้ชมนะ10รอบของผมที่ผมไปดูเข้ามาเนี่ยเขาโดดอยู่ประมาณ4 ถึง 3 ครั้งเลยนะ แต่ของผมแม่งโดดแค่2ครั้งเว้ย อันนี้ลงทุนยุทธใหม่เลยนะอีก 1,000 ครับสวยไปดี 1,000 มาดิให้มันรู้จักอาต๋องซะหน่อยให้มันรู้จักอาต๋องซะหน่อย <laughs> เอาดิ โอ้โหพอได้อยู่ 1,000 นะ เท่ากับผมได้มา 3,000 ละถือว่าใช้ได้เว้ยคือเราดู step ต่อไปว่าผมจะทำไงต่อนะ ประมาณนี้ ถือว่าได้ 3,000 แล้วนะ 3,074 บาทนะผู้ชมนะ ดูไปนะ step ผมนะ ดูเอาคือผมจะไม่พูดนะผมไปดูเขามาเหมือนกัน โอเค คือผมจำได้หมดเว้ยว่ามันเป็นยังไงว่าที่เขาทำผมดูประมาณ 3-4 คลิปได้ของเขาอะทำวนอยู่ประมาณนั้นได้นะ คือเขาจะไม่เปิดธรรมดาเลยนะครับ เขาจะเปิดแบบออโต้ไปเลยแบบ เร็วๆอย่างเงี้ยเขาไม่เปิดหมุนช้าๆแบบผมที่ผมเคยทำนะเว้ย แต่ของผมไม่ค่อยโดดเหมือนเขาอะดิ ไม่โดดอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ช็อตนี้มาดิมาได้อยู่ได้อยู่แหละมา ได้อยู่แหละหลักพันต้องมีอ่ะหลักพันต้องมีตัวเนี้ย ผมบอกเลย มาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบฮะ มาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ หลักพันนะหลักพันอยู่แล้วตัวเนี้ย แต่ไม่คูณ10นะทุกคนนะคูณ10ตัวเนี้ยคือยากมาก ผมเคยลองหลายรอบแล้วก็คือ ลงไป10คลิปติด1แค่1 1ใน10นะตัวเนี้ย โดดไหมลูก ไม่โดดอ่ะเฮ้ยทำไม30รอบตัวนี้ไม่โดดเหมือนเขาของเขานี่30รอบที่เขาหมุนมาเนี่ย โดดอยู่ประมาณ5ครั้งแล้วนะ มึงเอาหน่อยดิ กำไร 4,000 ตอนเนี้ย คูณ10ไปอีก 2,000 อุ้ย 4,000 แบบนี้ เอาดิ ให้มันได้อย่างนี้ดิ แม่ของเขาแม่งโดดเยอะกว่าผม เป็นประมาณเกือบเท่าเลยผู้ชม คือใส่ bet 30ใช่ไหม bet 10ของเขาเห็นไหมก่อนที่จะมา bet 3 bet ยี่ของผมนะก่อนที่จะมา bet ยี่นะ10ครั้งอะที่เขาลองอะต่อจากไม้ที่2อะเขาโดดอยู่ประมาณ2ถึง3ถึง4ครั้งเลยนะ ผมไปดูคลิปเข้ามาแต่ของผมแม่งแทบจะไม่โดดเลยเนี่ย แต่ก็ยังได้อยู่เนี่ยถ้ากับผมได้ 8,000 โดดอีกทีนี่ลูก เนี่ยเห็นไหมเพราะผมแม่งโดดรอบเดียวแต่คุ้มมากครับตอนเนี้ย ปะ นี่มาผมว่าได้10,000พอดี เชื่อผมไหมว่าผมได้10,000คลิปเนี้ย10,000เป๊ะๆเลยแหละ10,000นิดๆอะ ประทัดไม่ค่อยอยากได้อะประทัดมัน ถูกไปอะทุกคน มันถูกจริงประทัดอะเลยไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่จะบอกนะได้ประทัดอะ โอเคตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ถือว่าได้ดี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 ในระดับหนึ่งโอเค 2,000 ก็เอาโอ้โหเท่ากับผมบวก 10K เป๊ะๆครับผู้ชม โอ้โห อย่างนี้คือผมแจกต่อแน่นอนนะสำหรับช่องอาต๋องนะทุกคนนะ ผมจัดเลย10รางวัล2วันผมแจกเลยนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่หรือว่าเข้ามาใหม่ก็คือผมแจกเลย ถือว่าโอเคนะ ทุน700บวกหลักหมื่นโอเค โอ้ถือว่าได้มาเอาผมตีไปเลยขาด8 บาท เท่ากับผมได้ 10K พอดีนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมสำหรับเกมวัวก็ดูคร่าวๆเอาแล้วกันนะผู้ชมนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับผมแค่ขอลองแบบตามที่เขาหน่อยก็ถือว่าได้อยู่ประสบความสำเร็จแต่ว่าของเขาจะโดดเยอะผมเยอะ เยอะมาก โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปนะผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะว่าผมจะทำเพื่อความสนุกเท่านั้นคนที่เข้ามาชมช่องของอาต๋องใหม่ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปละ